ย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวนะครับ นี่คือการย้ายทีมที่แมนยูได้ฟรี ก็คือเฟรดดี้วูดแมน ทีนี้เราจะมาดูโปรไฟล์ของผู้รักษาประตูนะครับ คนนี้ว่ามีโปรไฟล์อะไรนะครับทำไมแมนยูถึงไปสนใจผู้รักษาประตูรายนี้นะครับ ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรเปสตันน็อตเอ็นนะครับ ฤดูกาลนี้เล่นให้กับเปสตันไปทั้งหมด สี่สิบสี่ นัด เก็บคลีนชีทได้ สิบเจ็ด นัดนะครับ ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งอะนะครับ แต่ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย เคยเล่นให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สี่ นัด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปัจจุบันนะครับ หมดสัญญากับไบรตันในปี สองพันยี่สิบห้า คือไบรตันเนี่ยนะครับทำไมถึงไม่ต่อสัญญากับเฟรดดี้วูดแมน เหตุผลนะครับก็เพราะว่า หนึ่ง การย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวนี้นะครับ สโมสรเนี่ยมีปัญหาทางการเงิน นั่นคือเหตุผลที่เขานะครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูข้อดี